สวัสดีครับกลับพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งนะครับผมศึกพรีเมียร์ลีกเตะกันยังไม่ครบทุกคู่นะครับเพราะว่าเป็นสัปดาห์เบรกหนีหนาวนะครับ5คู่เล่นสัปดาห์นี้อีก5คู่จะเล่นในสัปดาห์ถัดไปนะครับก็มีหลายๆทีมที่ยังไม่ได้ลงเล่นในเกม week นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือว่าลิเวอร์พูลก็ตามนะครับก็เลยเลือกหยิบเรื่องที่นอกเหนือจากพรีเมียร์ลีกมาพูดคุยกันบ้างนะครับนั่นก็คือลีกซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับทุกคนทราบกันดีครับว่าช่วงต้นซีซั่นเนาะของศึกฟุตบอลยุโรปต่างๆนานานะครับซาอุดิโปรลีกนะครับเป็นลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีการลงทุนเม็ดเงินมหาศาลนะครับและมีการติดต่อหาซูเปอร์สตาร์เรียกว่าแทบจะทั่วโลกเลยในการจะดึงนักเตะเหล่านั้นไปเล่นนะครับที่ซาอุดิอาระเบียแน่นอนเหตุผลตอนนั้นเนี่ยมันมี 2-3 อย่างนะครับอย่างแรกก็คือซาอุดิอาระเบียตอนแรกเขาเสนอตัวอยากจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกก็มีการระดม นักเตะไปตรงนั้นแหละเพื่อยกระดับว่ากีฬานะครับเป็นกีฬาเป็นหมุดหมายสำคัญในการที่เขาพัฒนาประเทศต่อไปนอกเหนือจากเรื่องการเปลี่ยนเมืองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนจากที่ดูไบอะไรต่างๆเป็นนะครับถึงแม้ว่าสุดท้ายซาอุดิอาระเบียจะถอนตัวจากการจับมือร่วมกับประเทศในแถบตะวันออกกลางแล้วก็แถวคาบสมุทรตรงนั้นออกไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับเขาก็เหมือนจะได้เป็นเจ้าภาพเดี่ยวๆเลยในอีก4ปีถัดมานะครับดังนั้นเนี่ยปี 2030 นะครับเป็นเป้าหมายสำคัญที่รัฐบาลซาอุดิอาระเบียเนี่ยตั้งใจจะทำให้ประเทศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาเองก็ตามเรื่องของเมืองของการท่องเที่ยวเรื่องของทุกอย่างนะครับให้เป็นศูนย์กลางของตะวันออกกลางแล้วก็เป็นศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยวที่ใหม่ซึ่งโดดเด่นขึ้นมานะครับก็เราก็เห็นหลายๆประเทศก็พัฒนาโดยเอากีฬานำอย่างกาตาร์ที่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกไม่ว่าจะได้มาแบบถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรอันนี้เราไม่พูดถึงกันตรงนั้นแน่นอนครับลีกซาอุดิอาระเบียจริงๆมันยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะฮะมีหลายทีมมีแฟนประจำค่อนข้างเยอะพวกทีมใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอัลนาเซอร์เองก็ตามอัลฮิลาลอะไรประมาณนี้ครับจะมีแฟนบอลอยู่จำนวนมากแต่หลายๆทีมมีแฟนบอลค่อนข้างน้อยนะครับอย่างที่เราเคยเห็นข่าวว่าอัลอิติฟากนะครับทีมที่เอาจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลไปเนี่ยแล้วก็มีการจ้างสตีเวนเจอราร์ดไปคุมทีมเนี่ยบางนัดที่เล่นในบ้านนะครับมีแฟนบอลระดับแค่ 700-800 คนเท่านั้นนะครับแม้ว่าทีมอาจจะมีนักเตะเรียกว่าชั้นนำระดับหนึ่งที่เข้าไปเล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเองก็ตามตอนหลังมีการเอาจีนี่ไวนาดุมไปเล่นด้วยอะไรประมาณนี้ครับแต่สุดท้ายมันก็มีแฟนน้อยเกินไปเนื่องจากพื้นฐานมันยังไม่ได้แข็งแรงขนาดสิ่งนี้ถูกพูดถึงมาพอสมควรว่าในอนาคตลีกซาอุดิอาระเบียจะอยู่รอดหรือไม่นะครับเพราะเรามีตัวอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกอเมริกาซึ่งตอนนั้นทุ่มเงินมหาศาลมีการดึงเดวิดเบคแฮมอะไรต่างๆไปแต่สุดท้ายก็ไม่ได้บูมเท่าที่ควรถึงแม้ว่าตอนนี้จะกลับมาดีขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ได้ดีอย่างที่สุดนะครับหรือแม้แต่ลีกจีนนะครับซึ่งตอนนั้นทุกคนจำได้เลยว่าทุ่มเงินมหาศาลดึงนักเตะบราซิเลียนหรือนักเตะชื่อดังในยุโรปไปเล่นแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าบางทีมนะครับที่มีเจ้าของเป็นระดับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็เจอพิษโควิดจนเรียกว่าบริษัทเนี่ยเจ๊งไปเลยนะไม่ทีมสโมสรก็เจ๊งไปก็มีเหมือนกันนะครับแต่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยหลายคนก็มองอีกมุมหนึ่งว่าสายป่านมันจะยาวกว่าเพราะว่าเป็นประเทศที่มีเรื่องของน้ำมันเรื่องของทรัพยากรต่างๆแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เริ่มเห็นทิศทางชัดเจนเมื่อผ่านไปครึ่งซีซั่นนะครับตัวนักเตะที่ออกมา ไม่ได้หมอมาพูดตามตรงแต่ดูท่าทางจะมีปัญหานะครับก็คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันเองนี่แหละที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่ก็มีข่าวเหมือนกันว่าตอนนี้เริ่มมีหลายสโมสรยุโรปติดต่อหาจอร์แดนเฮนเดอร์สันเพราะว่าได้รับสัญญาณบางอย่างอาจจะเป็นจากเอเจนต์นักเตะหรือว่าจากไหนก็ตามนะครับว่าตัวเขาเองพร้อมจะย้ายทีมนะครับนักเตะอย่างโรเบโต ฟิมิโนซึ่งตอนแรกก็เปิดตัวอย่างสวยงามยิงแฮตทริกให้กับทีมนะครับตอนหลังก็เริ่มไม่มีชื่อเป็นแค่สำรองแล้วก็ยิงประตูไม่ได้นะครับก็มีข่าวว่าหลายสโมสรทั้งในอังกฤษแล้วก็ในยุโรปเนี่ยสนใจดึงฟิมิโนกลับไปนะครับหรือแม้ว่านักเตะอย่างโจต้านะครับไม่ใช่โจต้าของลิเวอร์พูลนะโจต้าที่ย้ายจากเซลติกนะครับซึ่งตอนแรกถูกดึงไปคิดว่าจะเป็นกำลังสำคัญนะครับกับทีมแต่สุดท้ายโควต้าไม่พอแล้วทีมอยากได้นักเตะจากยุโรปมาใหม่ก็กลายเป็นว่าเลือกที่จะถอดโชต้าออกจากทีมซะอย่างนั้นนะครับก็มีข่าวกับหลายทีมรวมถึงสเปอร์ด้วยหรือแม้แต่เคสของคาริมเบนเซม่านะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนใดๆนะครับแต่ว่ากัปตันทีมอัลดีฮัตซึ่งเล่นมาแค่ครึ่งซีซั่นเท่านั้นเองนะครับมีข่าวว่าไม่ได้ไปซ้อมและว่าติดต่อไม่ได้นะครับจนมีข่าวตามมาว่าเจ้าตัวอาจจะรู้สึกไม่แฮปปี้กับการเล่นในซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับอาจจะเลือกย้ายกลับมาเล่นในยุโรปในช่วงบั้นปลายดีกว่าแม้ว่าจะได้เงินน้อยกว่าแต่ก็มีลุ้นต่างๆนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตามข่าวกันต่อนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าพื้นฐานของลีกซาอุดิอาระเบียในหลายส่วนยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็ต้องดูว่าเงินที่ทุ่มมหาศาลไปกับการรักษามาตรฐานระดับตรงนี้ไว้ให้ได้เนี่ยมันจะทำได้ดีแค่ไหนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงของสตาร์ที่ไปเล่นในซาอุดิอาระเบียแค่ไหนนะครับผมขอบคุณมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันนะครับที่สนับสนุนจ้อหลังเกมนะครับวันหลังมาพูดคุยกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ